ได้ยิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มื้อนี้พาเพื่อนๆ มากินปลานะคะ ในวันปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์เด้อค่ะ ขอสวัสดีปีใหม่สุขุสุคนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินปลานี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ อ้ายเพิ่นกำลังตึกปลานะคะ กับปอเพิ่นกำลังตึกปลานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะว่าได้ปลาหยังแหน่ไปกันเลยจ้า ได้ปลาหยังค่ะ รอลุ้นจ้ะรอลุ้นบ่คันได้ปลานิลนะคะ มาบ่ทันเพิ่นนะคะเพิ่นใส่ไปก่อน รอลุ้นจ้าสิได้ปลาหยัง อ้าวหว่าน <laughs> ฮ้อนอีหลี หญิงนี่หญิงปลานิลจ้ะเห็นบ่เห็นขีบมันบ่นั่นหญิงตัวบักใหญ่เลย นะคะปลานิลนะจ๊ะ
เห็นกล้องมาปลาก็ไป
ปลานิลปลานิลจ้ะหญิงตัวใหญ่ๆเฮ็ด
ปล่อยขนม
ต้มบ่หรือสิเฮ็ดก้อยหรือสิเฮ็ดลาบได้เบิดจ้ะหญิงมื้อนี้รับรองเมนูแซ่บแน่นอนจ้ะมีหลายเมนูมากเลยมื้อนี้มีทั้งเป็ดมีทั้งไก่จ้ะหญิง
หลายแล้ว เต็มแห จะปลาที่เอาอย่าง
อ๋อได้แล้วนะ
ไอเดี๋ยวก็ตัวไงนะ
ปลานิลบ่ไอ้ทิง
อืม
อ้ายฉันหมานขนาดเธอมื้อนี้อ้ายฉันได้ปลามาอีกแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งปลานิลตัวใหญ่ๆ
ครับผม บ่ทันได้อยู่
<laughs> เธอเห็นบ่อ้วนอ้ายฉันหมานบ่หากินหมานบ่พี่น้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกุ้มอยู่เดะได้ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งพู้นน่ะอืมหมานขนาดหมานขนาด เห็นบ่กำลังโตพอดีเผาเนาะตัวนั้นเอาอยู่บ่หรือว่าสิปล่อยอืมบ่หญิงอันนี้ก็รอบๆก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ปลูกพริก ปลูกพริก ปลูกอ่ามะเขือนะคะหญิงนะคะ เป็นสวนกล้วยจ้า